สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอักษรย่อนะคะมาดูอักษรย่อ อักษรย่อคืออะไรนะคะ อักษรย่อคือการนำอักษรนะคะ บางตัวในคำใดคำหนึ่งเนี่ยใช้เรียกแทนคำเต็มนะคะ ก็คือถ้าคำเต็มเนี่ยมันยาวมากๆเลย คนไทยก็มักจะใช้เป็นตัวย่อหรืออักษรย่อนั่นเองนะคะ โดยมากเนี่ยนะคะ อาจจะใส่จุดหรือไม่ใส่ก็ได้นะมาดูหลักเกณฑ์ในการเขียนคำย่อนะคะ คือข้อที่1เลย ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกของคำเป็นตัวย่อ ก็คือใช้ตัวแรกเลย เช่นคำว่าจังหวัดนะคะ จังหวัดก็ใช้จอจานจุดนะคะ วา วาเป็นหน่วยวัดความยาว วาก็ใช้เป็นวอแหวนจุด นาฬิกา นอหนู จุด เช่น 10 นาฬิกาก็เป็น 10.00 น นะคะ ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ก็คือเป็นชื่อตำแหน่ง ก็จะใช้สอศาลาจุดนั่นเองนะคะ หรือถ้าใช้ตัวย่อเพียงตัวเดียวแล้วทำให้สับสน เช่นมันอาจจะไปซ้ำกับคำอื่นๆ เราก็จะใช้ตัวต่อไปเป็นตัวย่อด้วย เช่นทหารบกนะคะ ก็จะใช้ตัวทอทหารกับบอใบไม้เป็นทบนะคะ ถ้าเป็นทหารอากาศล่ะ ทหารอากาศเขียนไงคะ ทหารอากาศตัวย่อก็คือทอนั่นเองนะคะ ตำรวจก็เป็นตรถ้าเป็นตอเต่าอย่างเดียวคืออะไรคะ ตำบล เห็นไหม ถ้ามันไปสับสนกับคำอื่นๆ เราก็จะใช้ตัวต่อไปด้วยในการเอามาย่อนะคะ อกก็คืออัยการนะคะต่อไปนะคะ ข้อที่2 คำสมาสให้ถือเป็นคำคำเดียว และใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกเพียงตัวเดียวย่อนะคะ เป็นคำสมาสเช่นนะคะ มหาวิทยาลัยก็คือมอม้าจุด วิทยาลัยก็คือวอแหวนจุด มหาแปลว่าใหญ่ วิทยาลัยก็คือแหล่งรวมความรู้ แหล่งการเรียนการศึกษา มหาวิทยาลัยก็คือแหล่งการเรียนรู้ที่ใหญ่มาก มีหลายคณะเลยในมหาวิทยาลัยนะคะ เลยเรียกว่ามหาวิทยาลัยนั่นเองต่อไป ข้อที่3นะคะ ถ้าเป็นคำประสมให้ใช้พยัญชนะของแต่ละคำ เช่น ชั่วโมง ก็เป็นชอช้างมอม้า จุด โรงเรียนก็เป็นรอเรือรอเรือ จุด แล้วถ้าโรงแรมล่ะ โรงแรมนะคะ นักเรียนจำไว้นะโรงเรียนกับโรงแรมเนี่ย เขียนตัวย่อเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูที่บริบทของประโยคว่าต้องการจะสื่ออะไร เช่น ฉันตื่นเช้า ไปรอรอจุดทุกวัน ก็คือไปโรงเรียนนะ ไม่ใช่โรงแรมนะคะ ให้ดูที่บริบทของประโยค เพราะว่าคำสองคำนี้นะคะคำสองคำนี้เนี่ยใช้ตัวย่อเหมือนกันนะคะต่อไปข้อที่ 4 ถ้าพยางค์ที่มีหอนำนะคะ ให้ใช้พยัญชนะตัวที่ออกเสียงเป็นตัวย่อ เช่น สารวัตรใหญ่เราไม่เป็นสอเสือ วอแหวน หอหีบ ไม่ใช่นะคะ ใช้เป็นสอเสือ วอแหวน ยอหญิงนะคะ ทางหลวงเราก็ไม่ใช้เป็นทอทหารหอหีบ ไม่ใช่ ใช้เป็นทอทหารและลอลิงนะคะต่อไปข้อที่ 5 ถ้าคำประสมประกอบด้วยคำหลายคำ อาจเลือกเฉพาะพยัญชนะต้นของคำ ทั้งนี้ไม่ควรเกิน 4 ตัวนะคะ เช่น พวกชื่อกระทรวง ชื่อทบวงกรมต่างๆนะคะ ชื่อยาวมาก คณะกรรมการการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เรียกสั้นๆว่ากปรนะคะ เพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะของโครงการ ซึ่งเราจะย่อได้ไม่เกิน 4 ตัวอักษรนะคะต่อไปข้อที่ 6 ถ้าใช้พยัญชนะต้นของแต่ละคำแล้วสับสน ให้ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์ถัดไปแทนนะคะ เช่น พระราชกำหนดก็เป็นพรก พระราชกฤษฎีกาก็เป็นพอพานรอเรือดอชฎานะคะ ต่อไปข้อที่ 7 คำที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรควบกล้ำหรืออักษรนำให้ใช้อักษรตัวหน้าตัวเดียว เช่น ประกาศนียบัตรก็เป็นปปาจุด ถนนก็เป็นทอทหารจุด ปริญญาก็ปปาจุดนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ตัวย่อไม่ควรนะคะ ไม่ควรใช้สระ ยกเว้นคำที่เคยใช้มาก่อนแล้วนะคะ เช่น ชื่อเดือนต่างๆ มิถุนายน เมษายน คำย่อก็คือเมยอ แต่ปกติแล้วนะคะ ปกติแล้วปัจจุบันนี้จะไม่ใช้สระนะคะ ไม่ควรจะใช้สระ ยกเว้นเป็นคำที่มาจากโบราณก็จะใช้คงเดิมหรือตามเดิมนั่นเองนะคะ โทรศัพท์ตัวย่อก็เป็นโทรจุดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ตัวย่อตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป ให้จุดที่ตัวสุดท้ายเพียงจุดเดียว ยกเว้นตัวที่ใช้กันมาก่อนแล้วนะคะ เช่น รองศาสตราจารย์ก็เป็นรอเรือศอศาลาจุดนะคะ พุทธศักราชก็เป็นพอพานจุดศอศาลาจุด เพราะเป็นคำที่ใช้มาก่อนแล้ว แต่ปัจจุบันก็คือจะเขียนรวบไปเลยแล้วจุดตัวสุดท้ายเพียงจุดเดียวนะคะ ข้อที่10ให้เว้นวรรคระหว่างกลุ่มอักษรย่อ เช่นเราอาจจะเขียนตัวย่อหลายๆตัวติดๆๆกัน เพราะฉะนั้นให้ใช้วิธีการเว้นวรรคนะคะ ให้ใช้วิธีการเว้นวรรค เช่น ศาสตราจารย์นายแพทย์ เป็นสองคำ ก็เป็นศอศาลาจุด นอหนูพอพานจุด รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ชื่อยาว เป็นชื่อตำแหน่งที่ยาวมากนะคะ ก็จะเป็นรอเรือศอศาลาจุด ดอเด็กรอเรือจุด ด็อกเตอร์มาจากอะไรคะ มาจากคนที่เรียนจบปริญญาเอกนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่11ให้เว้นวรรค ให้เว้นวรรคเล็ก เว้นวรรคเล็กคืออะไร ก็คือเว้นนิดเดียวนะคะ เคาะเดียว ปกติเว้นวรรคเราจะเคาะสองเคาะ ถ้าสมมุติเราพิมพ์ ถูกต้องไหม เราจะเคาะสองเคาะ แต่ให้เว้นวรรคเล็กคือเคาะเพียงหนึ่งครั้งนะคะ หน้าตัวย่อทุกแบบนะคะ เช่นประวัติของเว้นวรรคนะคะ อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ มีข่าวจากเว้นวรรคกทม กทมย่อมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ ต่อไปแต่การอ่านอักษรย่อนะคะ เวลาเราไปอ่านบทความ ถ้าเขาเขียนเป็นตัวย่อมา รอเรือ รอเรือจุด วัดโสธรวรารามวรวิหาร เราอ่านอย่างนี้ไหม ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องอ่านเต็มว่า โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ หลักการอ่านก็คือต้องอ่านตัวเต็ม การเขียนอักษรย่อจะเป็นอาจจะใช้ในภาษาเขียนเท่านั้นนะคะ ภาษาพูดเราจะพูดเต็มนะคะ เราจะพูดเต็ม อักษรย่อน่ารู้ เยอะแยะเลย รอเรือจุด พอพานจุดคือโรงพยาบาล โทจุดคือโทรศัพท์ อันนี้ก็จะเป็นอักษรย่อน่ารู้นะคะ ต่างๆมากมาย งานของเราวันนี้นะคะ เรื่องอักษรย่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด-19 นะคะ สบค อ่านว่าอะไร ให้นักเรียนไปหาคำตอบมา สธ คือกระทรวงอะไร พรกฉุกเฉิน อ่านว่าอะไร พรกเนี่ยอ่านเต็มๆว่าอะไรนะคะ ครม.อ่านว่าอะไร ส่วนข้อสุดท้ายให้นักเรียนเลือกคำมาเป็นอักษรย่อหนึ่งคำ อ่านว่าอะไร เช่นนะคะ เช่น ข้อที่5เนี่ย เช่น นร อ่านว่า นักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถเอาคำอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลย เดือนก็ได้ อักษรย่อของเดือนแต่ละเดือนมีทั้งหมด 12 เดือนนะคะ โรงเรียน โรงแรม โรงพัก ตำรวจ ทหาร คือใช้อักษรย่อได้หมดนะคะ ให้นักเรียนเลือกมา 1คำ พร้อมบอกว่าคำคำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ งานชิ้นนี้เหมือนเดิมนะคะ ถ่ายรูปลงในอัลบั้ม ส่งในไลน์กลุ่มของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ